เชื่อว่าทุกๆคนคงเคยประสบปัญหาปวดหลังมาก่อน หรือเคยปวดหลังมา สาเหตุของการปวดหลังนั้นเกิดได้จากหลากหลากหลายสาเหตุครับ แล้วก็สามารถเกิดได้จากหลากหลายอวัยวะและโครงสร้าง คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าอาการปวดหลังนั้นเกิดได้จากสาเหตุอะไร และเราจะรับมือได้ยังไงครับ เมื่อพูดถึงสาเหตุอาการปวดหลัง เราสามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มหลักๆครับ กลุ่มหนึ่งก็คือการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงจากการใช้งาน จากการเล่นกีฬา หรือการนั่งหรือใช้งานผิดประเภท หรือกลุ่มที่มีสาเหตุรุนแรง เช่น การติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง หรือการอักเสบของกระดูกสันหลัง เมื่อพูดถึงโครงสร้างที่ส่งผลกระทบต่อการปวดหลัง มีมากมายครับ ตั้งแต่หมอนรองกระดูกสันหลัง ข้อต่อ กล้ามเนื้อโดยรอบ ทั้งนี้เราอาจพบโรคบางชนิดบางประเภท ซึ่งทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ เช่น เอ่อ เส้นเลือดโป่งพอง การอักเสบติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะ และตับอ่อนอักเสบครับ พูดถึงรูปแบบของอาการปวดหลัง เราพบอาการปวดหลังได้ในหลากหลายลักษณะครับ ตั้งแต่หนึ่งปวดหลังที่บริเวณเอวร้าวลงที่สะโพกเพียงอย่างเดียว หรือมีอาการปวดร้าวลงไปที่ต้นขาด้านในเหนือหัวเข่า หรืออาการปวดหลังร่วมกับอาการร้าวลงไปที่ขาน่องหรือเท้า ซึ่งการปวดหลังในลักษณะนี้มักจะสัมพันธ์กับการรบกวนการกดทับเส้นประสาทบริเวณเอวครับ สำหรับอาการปวดหลังที่แนะนำให้มาพบแพทย์โดยเร่งด่วน ประกอบไปด้วยอาการปวดหลังร่วมกับอาการหรือการแสดงต่างๆดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง มีไข้อ่อนเพลียเบื่ออาหาร อาการปวดหลังซึ่งไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีการปกติ เช่นการใช้ยาหรือกายภาพบำบัด สาม อาการปวดหลังซึ่งมีอาการทางระบบประสาทเช่นชาอ่อนแรง หรือการกั้นอุจจาระปัสสาวะ แย่ลงร่วมด้วย อาการปวดหลังซึ่งปวดรุนแรงนอนพักไม่หาย หรือรบกวนการนอนจนกระทั่งตื่นในเวลากลางคืนจากอาการปวดครับ แนวทางรักษาอาการปวดหลังประกอบไปด้วย หนึ่ง การรักษาเชิงอนุรักษ์นิยมครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการให้ใช้ยาแก้ปวดทั้งชนิดกิน ทาถูนวดภายนอก การทำกายภาพบำบัด การใส่เสื้อเกราะพยุง การออกกำลังกาย และการปรับการใช้งานที่เหมาะสม อันที่สองก็คือหากอาการปวดไม่ดีขึ้น อาจจะมีการใช้การรักษาเพื่อลดอาการปวด เช่น การฉีดยาชา สเตียรอยด์เข้าที่บริเวณข้อต่อหรือกล้ามเนื้อที่มีการอักเสบ หรือแพทย์อาจจะใช้ขดลวดคลื่นความถี่สูง จี้เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงข้อต่อที่มีการอักเสบหรือบาดเจ็บได้ และข้อสุดท้ายคือการผ่าตัดรักษา ซึ่งจะประกอบไปด้วยการผ่าตัดรักษาการกดทับ การเชื่อมกระดูก หรือการใส่โลหะดามยึด ทั้งนี้ศัลยแพทย์จะแนะนำให้ทำการผ่าตัดในกรณีที่อาการปวดนั้นรุนแรงและไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีดังกล่าวข้างต้น รวมถึงส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อมีอาการปวดหลัง ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ให้จนเรื้อรังครับ แนะนำให้ทำการปรึกษาแพทย์ผู้ชำนาญการเพื่อทำการตรวจวินิจฉัย รักษาและป้องกันก่อนที่โรคจะลุกลามครับ